สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BaVinci วันนี้เราก็อยู่กับเกมที่ผมเล่นจนติดงอมแงมและยังคงเล่นอยู่นะครับ Journey Renewed เกม Turn Based จอมยุทธภาพสไตล์จีน โดยวันนี้ผมก็จะมาแชร์สำหรับสายเติมครับ ว่าแพ็คไหนควรเติม เติมแล้วคุ้ม ยิ่งเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้ใช่ไหมล่ะ ก็ต้องเติมให้คุ้มๆกันหน่อย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคลิปครับ อันแรกเลย การเติมเงินครั้งแรกก็จะมี3ลำดับด้วยกัน เริ่มจากเลิศหรูบัวผุดซึ่งอันนี้เพียงเติมแค่ 35 บาท ก็ได้ทั้งหมดนี้เลย อันแรกครับจะเป็นแพ็คเลือกตัวละคร SSR ก็จะเป็น 3 ตัวนี้ แต่ผมแนะนำให้เลือกตัวนี้นะ เพราะเล่นง่ายสุด และสุดท้ายที่เขาให้มานาจาก็บอกว่าเป็นตัวที่เทพมากๆ เติม 35 บาท ได้เท่านี้คุ้มสุดๆ ไปต่อ ต่อไปเป็นศูนย์สวัสดิการอยู่ที่โปรโมชั่นพิเศษการเติบโต ซึ่งโปรโมชั่นการเติบโตครับเราสามารถใช้หยกเขียว และการเติมเงินเพื่อซื้อไอเทมต่างๆ ได้ตามลำดับเลเวล แต่ไม่ได้ทุกอันจะเลิศหรูนะครับ แต่แนะนำครับเริ่มจากคุ้มๆครับคือระดับพิเศษ 21 เพราะจะมีชิ้นส่วนนาจาทำให้ปั้นตัวละครง่ายขึ้น รวมถึงมีผลไม้ลับลัทธิเต่าด้วย ซึ่งใช้สำหรับเปิดจุดเชื่อมต่อ skill ในชะตาชีวิตของตัวละครได้ อันนี้หายากมากๆนะ ต่อนะครับ ต่อไปเป็นโปรโมชั่นพิเศษจะมี 2 อันนะครับ แยกกันคืนกำไร 29 เท่า และคืนกำไร 25 เท่า ซึ่งอันนี้ครับมันจะเป็นบัตรรายเดือน ถ้ามีเงินกรุบกริบก็ 179 บาทพอครับ แต่ถ้ามีเงินขึ้นมาหน่อยแพ็คนี้คุ้มมากๆ 349 บาท เพราะได้ทั้งหยกเทวะ และหยกสมปรารถนา ซึ่งหยกสมปรารถนาครับเอาไว้เปิดตู้กาชาแบบพิเศษ ซึ่งอันนี้จะได้รับรางวัลรายวันด้วยนะ ซึ่งหยกสมปรารถนาก็จะใช้กับตู้นี้ โดยตู้นี้ความพิเศษก็คือ เราสามารถเลือกตัวละครได้ครับ กดตรงนี้มีทุกธาตุเลย รวมถึงธาตุแสงและธาตุมืดด้วยนะ ซึ่งตอนนี้ผมเลือกวานอนหกหู ซึ่งถ้าเราดวงซวยจริงๆ อย่างน้อยก็ยังมีการันตี ได้ตัวที่เราเลือกอยู่ทำให้เราปลุกปั้นตัวละครระดับ SSR หรือตัวละครหายากได้ง่ายขึ้น สุดยอด ซึ่ง2แพ็คนี้ครับข้อดีอย่างหนึ่งครับคือรับรางวัลโดยไม่มีโฆษณา ในร้านครับจะมีของให้เรารับฟรีมากมายครับ แต่ว่าเราต้องดูโฆษณาก่อน แต่ถ้าเราซื้อการ์ดรายเดือนครับ เราสามารถกดคลิกและรับได้เลย ประหยัดเวลาสุดๆ อีกอันนึงครับที่แนะนำโปรโมชั่นพิเศษรายวัน ซึ่งอันนี้ครับจะมีให้เราเติมแต่ละวัน ซึ่งแพ็คที่คุ้มที่สุดครับคือด้านบนเลยแพ็คของขวัญสุดคุ้มทุกวัน อันนี้จะเหมารวม 7 วันครับ ก็คือได้ส่วนลดไปอีก 20%คุ้มกว่าการเติมทีละวันแน่นอน อันนี้แนะนำครับเพราะได้วุ้นเส้นเนื้อแกะ สามารถใช้ฟื้นฟูพลังกายได้ถึง 60 ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วครับยิ่งเรามีพลังกายเยอะเราก็จะผ่านด่านได้เยอะ ฟาร์มของได้เยอะ ID ก็จะเติบโตไว ซึ่งเกมนี้ครับข้อดีครับมันมีการแจกแถมด้วยทุกๆการเติมเงินครับ 30 แต้ม VIP เราสามารถมาจับรางวัลตรงนี้ได้ อย่าลืมมาจับกันด้วยนะสำหรับใครนะครับที่เป็นสาวก Renew Journey นะครับผมแนะนำให้เติมเกมนะครับผ่าน Razer Gold นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเติมอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับลดไปเลย 5% นะครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึง 14 มิถุนายนเท่านั้นนะครับผมยังไม่พอมันมีของแจกเพิ่มในแต่ละแพ็กเกจด้วยคุณผู้ชมแพ็ค 9,800 คูปองนะครับเราจะได้หยกเทวะ 150 นะครับแล้วก็ซาลาเปาเห็ดทัฟเฟิลอีก 1 ยังไงก็ต้องรีบหน่อยนะครับเพราะว่าเติมทุกแพ็คนะครับลด 5% แต่ถ้าเติมคูปองตามนี้นะครับจะได้ของแถมเพิ่มอีก ยังไงถ้าคิดจะเติมเกม Renew Journey นะครับก็เติมผ่าน Razer Gold นะครับฝากไว้ด้วยนะครับต่อนะครับต่อไปครับสวัสดิการจำกัดเวลารูปร่างเป็นแบบนี้ขึ้นกำไรสูงสุด 250% ซึ่งอันนี้ก็จะเด้งขึ้นมาให้เราเรื่อยๆครับทั้งมีทั้ง 99 บาท 179 และ 549 แต่จริงๆผมแนะนำ 99 บาทก็เพียงพอครับ อันอื่นยังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น โดยแพ็คนี้ครับจะขึ้นมาแค่ไม่กี่ชั่วโมงครับ ถ้าใครอยากเติมก็ต้องรีบหน่อยนะหญิงแจ๋ว ต่อไปแพ็คจำกัดเวลาสุดคุ้ม อันนี้ก็นานๆทีขึ้นมาเหมือนกันครับ โดยจะมีให้เรากดรับของฟรี ถ้าจะรับต่อก็ต้องเติมเงิน แต่เติมแค่ 35 บาทเท่านั้นนะ กดรับฟรีแล้วปลดขั้นไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ผมว่าคุ้มมากครับ เพราะว่าเติมไม่เยอะ 35 บาทเท่านั้นเอง แพงสุดก็คือ 99 บาท แถมยังได้รับไอเทมในการพัฒนาตัวละครระยะยาวอีกด้วย
งั้น
อันดับต่อไปครับชี้วัดประวัติแก้ไขทุกตรงนี้เลยครับ แต่ผมเรียกมันว่า Battle Pass นะครับ ถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่ขนาดนั้นครับ แต่สิ่งที่ได้มาของ Battle Pass อันนี้ นอกจากของรางวัลที่มากมายก่ายกองแล้ว สิ่งสำคัญก็จะมีผลไม้ลับและที่เต่าครับ ที่ใช้เปิดจุดเชื่อมต่อ skill หายากมากๆ และที่สำคัญ skin ถ้าตัวละครที่เราปลุกปั้นครับ มี skin อยู่ใน Battle Pass ก็ควรเปิด เพราะ skin เกมนี้ให้เอฟเฟกต์ต่างๆ ด้วยทำให้ตัวละครตัวนั้นเก่งขึ้น แถม skin ยังสวยด้วยนะเซ็กซี่มาก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชื่นชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยล่ะครับถ้าคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ